ThaiPBS Podcast ขอเสนอนิทานเรื่อง บ้านของใคร น้องๆคิดว่าบ้านคืออะไรกันบ้างครับ สถานที่ที่เราอยู่อาศัยใช่ไหมเอ่ยหรือหมายถึงที่ที่คนในครอบครัวอยู่ด้วยกันอย่างรักใคร่กลมเกลียว จะแบบไหนก็ตาม พี่เชื่อว่าในใจน้องๆ คงมีความหมายของบ้านของแต่ละคนกันอยู่แล้ว คราวนี้เลยอยากชวนน้องๆมาสำรวจ บ้านของน้องหมอนกันบ้างดีกว่า ไม่แน่อาจจะมีบ้านของใครเพิ่มขึ้นมาอีกก็ได้ ตามไปฟังกันเร็ว
กวาดบ้านแต่เช้าเลยเรา เก่งจริงๆเลยนะเนี่ย
มีบ้านก็ต้องหมั่นดูแลรักษาทำความสะอาดบ้านแบบน้องหมอนนะครับ
กวาดบ้านเสร็จแล้ว เหนื่อยเหมือนกันแฮะ
โอ้โห น้องหมอนเก่งจังเลย กวาดบ้านเองได้ด้วย งั้นต่อไปตามแม่ช่วยถูบ้านบ้างนะ น้องหมอนไปนั่งพักได้เลยจ้า
ขอบคุณค่ะคุณแม่ น้องหมอนขอไปนั่งเล่นตรงสนามหญ้าหน้าบ้านนะคะ
จ้า ระวังมดกัดด้วยนะ
ได้เลยค่ะ
น้องหมอนเดินอย่างร่าเริง ไปที่ม้านั่งหินอ่อนบนสนามหญ้าหน้าบ้าน เห็นคุณพ่อกำลังรดน้ำต้นไม้ด้วยสายยางอยู่ ได้กลิ่นละอองน้ำและดินในอากาศ จินตนาการออกไหมครับน้องๆ มันเป็นกลิ่นที่สดชื่นและชวนนึกถึงธรรมชาติละ
อ้าวน้องหมอน กวาดบ้านเสร็จแล้วเหรอลูก
เสร็จแล้วค่ะ คุณพ่อขาน้องหมอนช่วยรดน้ำต้นไม้ด้วยได้ไหมคะ
อยากช่วยหรืออยากเล่นน้ำกันแน่ล่ะหืม
รู้ทันจนได้
ก็ได้ น้องหมอนช่วยรดน้ำต้นไม้ก็ได้จ้ะ แต่ระวังอย่าให้เปียกไปถึงบ้านมดนะ
บ้านมดเหรอ มดมีบ้านด้วยเหรอคะคุณพ่อ
มีสิ เดี๋ยวพ่อจะพาไปดู
น้องหมอนลุกจากม้านั่งหินอ่อน เดินตามคุณพ่อไป ค่อยๆย่องอย่างระมัดระวัง จนน้องหมอนเห็นจุดเล็กๆสีดำๆเรียงกันเป็นสายยาว
เอ๊ะ นี่มดดำนี่คะ พวกมันกำลังเดินไปไหนคะเนี่ย
มันกำลังเดินกลับบ้านไงจ๊ะ น้องหมอนเห็นหลุมเล็กๆบนพื้นดินไหมล่ะ นี่แหละบ้านมด มดจะทำรังอยู่ใต้ดินนี้ ขุดเป็นโพรงเล็กๆ แบ่งเป็นหลายๆห้อง สำหรับมดงาน ไข่ ตัวอ่อน และนางพญาอ๋อ และยังมีที่เก็บอาหารที่มดขนมาด้วยนะ เราถึงต้องเก็บของกินให้ห่างมดไงล่ะ เพราะเดี๋ยวมดจะมาขนเข้ารังได้
เฮ้ย เราออกมาห่างๆกันดีกว่าค่ะคุณพ่อ เดี๋ยวมดจะกัดเอานะคะ
<laughs> ถ้าเราไม่ทำอะไรมัน มันก็ไม่กัดหรอกลูก จะว่าไป เราไปดูบ้านของสัตว์อย่างอื่นบ้างดีกว่า
ยังมีบ้านของสัตว์อื่นอีกเหรอคะเนี่ย
คุณพ่อพาน้องหมอนเดินไปยังต้นไม้ใหญ่ พลางชี้ขึ้นไปข้างบนกิ่งไม้ เสียงอะไรนะ ลองเงี่ยหูฟังสิครับ
น้องหมอนเห็นรังนกด้วยค่ะคุณพ่อ
ใช่แล้วจ้ะ วันก่อนพ่อเห็นนกกระจอกตัวเล็กขนสีน้ำตาลแก้มขาวมีจุดดำบินวนเวียนคาบเศษหญ้ามา มันคงเอามาถักทอเป็นรังนกน้อยๆเตรียมที่จะวางไข่จ้ะ
ว้าว น้องหมอนอยากเห็นลูกนกจังเลยค่ะคุณพ่อ
ไว้ถ้าพ่อเห็นมันวางไข่แล้วไข่ฟักเมื่อไหร่ พ่อจะเรียกน้องหมอนมาดูอีกทีนะ
เย้ ตื่นเต้นตื่นเต้น
คุณพ่อ คุณลูก ทำอะไรอยู่คะ พักดื่มน้ำเย็นๆกันก่อนไหม
คุณแม่ถูบ้านเสร็จแล้ว ถือเหยือกกับแก้วน้ำมาด้วย
ขอบคุณค่ะคุณแม่ น้องหมอนกับคุณพ่อกำลังดูบ้านของสัตว์ต่างๆในบ้านเราอยู่ค่ะ
จะว่าไป วันก่อนแม่เห็นกระรอกวิ่งไปมาด้วยนะ แต่แม่ไม่แน่ใจว่าบ้านของมันอยู่ที่ไหนนะสิ
เอ๋ กระรอกอยู่ในโพรงไหมจ๊ะแม่ อย่างที่โบราณว่าชี้โพรงให้กระรอกไง
ต้นไม้บ้านเรามีโพรงด้วยเหรอจ๊ะ
ไม่รู้สิ พ่อก็ไม่ได้สังเกตซะด้วย งั้นพวกเราพักดื่มน้ำแล้วไปดูอีกทีดีกว่า
ทั้งสามคนนั่งลงตรงม้าหิน ดื่มน้ำเย็นชื่นใจที่คุณแม่เตรียมมาให้ ก่อนเริ่มปฏิบัติการหาโพรงกระรอกกัน ทั้งคุณพ่อ คุณแม่ น้องหมอน แหงนหน้าขึ้นมองบนต้นไม้ มองซ้าย มองขวา เดินวนๆกันไปมา จะเจออะไรบ้างไหมนะ
ต้นไม้บ้านเราไม่มีโพรงนี่พ่อ
แปลกจัง ถ้าไม่มีโพรง แล้วกระรอกมาจากไหนล่ะ
นั่นสิคะ น้องหมอนเห็นแต่รังนกสองรัง ไม่เห็นโพรงไม้เลยค่ะ
เอ๊ะ รังนกมีสองรังเหรอจ๊ะน้องหมอน
ค่ะ มีอันเล็กๆทำจากเศษหญ้าที่คุณพ่อชี้ให้ดู กับรังใหญ่ๆที่ทำจากกิ่งไม้และใบไม้อยู่สูงขึ้นไปอีกค่ะ คุณพ่อคะ มีนกอะไรตัวใหญ่ๆมาทำรังใหญ่ๆในบ้านเราไหมคะ
เอ พ่อว่าพ่อไม่เห็นนะ อะ นั่น
กระรอก น้องหมอนเห็นกระรอกค่ะ
กระรอกตัวจ้อยสีน้ำตาลหางฟูโผล่ออกมาจากรังใบไม้อันใหญ่หันหน้าซ้ายขวาหูกระดิกทำจมูกดุกดิกก่อนจะวิ่งหนีไปอย่างตกใจเมื่อเห็นคนมาด้อมๆมองๆแถวต้นไม้วิ่งฉิวจนมองแทบไม่ทันเลยทีเดียว
ที่แท้เป็นรังของกระรอกเองเหรอเนี่ย
นั่นสิ พ่อก็นึกว่ามันทำรังในโพรงซะอีก
แต่เพื่อนของแม่ก็บอกว่าเคยเจอกระรอกทำรังในโรงรถนะจ๊ะ แม่คิดว่าถ้ามันเจอที่ที่รู้สึกปลอดภัยที่ไหน มันก็คงเอากิ่งไม้ใบไม้ไปทำรังที่นั่นแหละจ้ะ คงมีสักตัวที่ทำรังในโพรงไม้อย่างที่พ่อว่าล่ะนะ
ถ้าอย่างนั้น บ้านก็คือสถานที่ที่เรารู้สึกปลอดภัยใช่ไหมคะ
ถ้าสำหรับสัตว์ตัวน้อยๆ บ้านหรือที่เราเรียกว่ารัง ก็คือที่ที่ปลอดภัยสำหรับเก็บอาหาร วางไข่ เลี้ยงดูลูกน้อย ถูกแล้วล่ะจ้ะ แต่ถ้าสำหรับคนอย่างเราๆ แม่ว่ามันน่าจะมีมากกว่านั้นนะ
มีอะไรอีกเหรอคะคุณแม่ หมายถึงที่นอน ห้องน้ำ ห้องครัว แบบนี้เหรอคะ
<laughs> ก็ถูกของน้องหมอนนะ ส่วนพ่อคิดว่า บ้านนอกจากเป็นที่ที่ปลอดภัยสำหรับอยู่อาศัยและทำกิจกรรมต่างๆแล้ว บ้านควรเป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับจิตใจด้วย
น้องหมอนไม่เข้าใจคำว่าปลอดภัยทางจิตใจค่ะ
คุณพ่อคงหมายถึงเป็นที่ที่เราไม่ต้องรู้สึกกลัว กังวล แต่มีความอบอุ่นใจ มีความรักให้กันและกันจ้ะ
ใช่แล้วจ้ะแม่ พ่อรักบ้านของเรานะ รักทุกคนที่สุดเลย
แม่ก็รักบ้านของเราจ้ะ โดยเฉพาะน้องหมอน พ่อกับแม่รักน้องหมอนมากๆเลยนะจ๊ะ
น้องหมอนก็รักคุณพ่อคุณแม่ รักบ้านของเราเหมือนกันค่ะ
ทั้งสามกอดกันอย่างรักใคร่กลมเกลียวเป็นภาพที่รู้สึกอบอุ่นใจจริงๆนะครับไม่ว่าบ้านของน้องๆจะเป็นแบบไหนมีสมาชิกในบ้านกี่คนก็อย่าลืมให้ความรักกับทุกคนในบ้านอย่างทั่วถึงด้วยนะครับพี่เชื่อว่าทุกคนในบ้านก็รักน้องๆเหมือนกันขอให้ความรักความอบอุ่นนี้ทำให้น้องๆหลับฝันดีนะครับแล้วเจอกันใหม่นะ